สเปน อาร์ บี โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ผม Ball JanTaKong แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเกม FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมเราจะมาเปิดของรางวัลกันนะครับผม คือที่จริงเนี่ยมันต้องเปิดของรางวัลเนี่ยมันจะรีอาทิตย์ละครั้งนะครับ แต่คือว่าผมลืมนะครับ ประมาณ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์แล้วนะฮะ ก็เลยทำให้มีการ์ดเยอะไปหน่อยนะครับผมในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าตัวอะไรที่เราต้องการนะฮะ นี่ครับผม เรียกว่าเป็น Team of the Week นะครับ คือเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ก็มีซอนฮึงมินนะครับผม พอล ป็อกบา โมฮัมเหม็ด ซาร่า แล้วก็วินฟริด ซาฮานะครับ คือตัวที่ผมอยากได้นะครับผม ก็หลักๆนะฮะ ประมาณ สาม ตัว สี่ ตัวนะครับผม นะ ป็อกบา ซอน ซาฮา แล้วก็โมฮัมเหม็ด ซาร่านะครับผม คือเราต้องลุ้นให้ได้นะฮะ ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยผมไม่เคยแบบก็ก็คือเคยนะฮะ แต่ว่ามันแบบมันกากอะ เออ มันไม่ใช่ inform ที่เป็น walkout นะฮะ นี่ inform กากากตัวหนึ่งนะครับผม คือคือผมก็ลืมชื่อมันไปแล้วนะฮะ คราวนี้นะครับผมเรามี สิบหก ใบนะครับ ลีลานะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะด่าพ่อล่อแม่เอานะครับผม เริ่มจากใบแรกกันเลยนะฮะ น่าเป็นฮาแลนด์อีกแล้วนะครับผม โอ้โห ลูคัสบีย่านะครับผม ก็มีชื่อเสียงกับทาง ลาซิโอ แล้วก็เอซีมิลานอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็เขาก็หายไปนะฮะ ตอนนี้ก็เหี้ยมากครับ มาต่อกันแพ็คที่สองครับ แพ็คแรกได้แต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ คราวนี้เป็นหน้าจูอัลเฟลิกนะครับผม โอ้โห เป็นพอลดัมเมดนะครับผม แล้วก็ตัวกะโหลกกะลาอะไรก็ไม่รู้ครับ quick sell แม่งให้หมดครับผม เก็บไว้ก็เสียเวลานะฮะ แพ็คต่อไปแพ็คที่สามแล้ว ปั้ม อือหือ อื้อหือ แต่ละตัวนะฮะ เยี่ยมมากครับผม มาต่อไปอัปเดตจากเมื่อกี้นิดนึง ขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็น Premium Gold Pack นะครับผม จากที่เราเปิด Gold Pack ธรรมดาเนี่ย ตอนนี้เป็นพรีเมียมแล้ว สาม rare มา ขอหน่อย Team of the Week ซาฮาก็ได้ อื้อหือ เป็นแดนนี่อิงส์นะครับผม ไอ้สัสยิ้มหวานมาก มีตีโมปุกกี้ด้วยนะครับผม โอ้โห ตำนานนะคนนี้นะ เราจะเปิดเรียงกันเลยนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันดี หรือว่าอันไหนมันไม่ดีนะฮะ ต่อไป Jumbo Gold Pack ตั้งแต่ผมเปิดมาเนี่ย ผมยังไม่เคยได้แบบตัว โอ้โห ตัวละหนึ่งแสนเลยนะฮะ ที่เปิดได้อาลีซงจากแพ็ควันเกิดนะไม่ยังไม่หนึ่งแสนนะ เข้าใจปะโอ้โห ดูครับ แม่งเหี้ยมากฮะ แต่ละตัว นี่เราเล่นมาสองเดือนแล้วนะครับผม ก็โอ้โห ดอเบิร์กนี่มันแคสเปอร์ดอเบิร์กใช่ไหมครับนี่ทำไมมันดูแบบดับวูบอย่างนั้น โอ้โห ดูครับที่เหลือก็ไม่ได้ควยถอกอะไรเลยนะฮะ ออกไป Jumbo Premium Gold Pack นะครับผม แพ็คที่เจ็ดมา Walk Out ก็ได้ครับ ถ้าไม่ได้ Inform ถ้าไม่ได้ Team of the Week ขอ Walk โอ้โห ใครเนี่ย กูจะเต้ ไอสัตว์แท่นก็ไม่มีครับ stat มันยังไม่ เฮ้ย pick โอ้โห pick player แต่ stat ไม่เกิน แปดสิบ แน่นอนฮะ นั่นไงเอาโทโมลี่มาก็แล้วกันเก็บไว้นะครับ โทโมลี่ผมว่ามันมีโอกาสแพงนะเพราะว่ามันเชลซีมันได้เข้ารอบแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ส่วนแมนยูได้เข้ารอบยูโรปาลีกนะครับ ถุยเล่นตัวเองให้เจ็บทำไม โอ้โห คารัมแชมเบอร์ครับผม โอ้โห หน้านี่คือแบบมึงไปแล้วค่ะมึงบ้าไปแล้วนะฮะ มาต่อไปครับผม หน้าจูเอาเฟลิกอีกแล้วนะครับ แพ็คที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ครับ ลืมนับครับผม มา walk out ได้ปะครับ walk out เฮ้ย มีแท่น บราซิล ซี เอ็ม อลันเฮ้ย อลันแพงนะเว้ย อลัน ก็ยังรู้สึกดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูราคามันฮะ ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับผม
Okay.
แต่ว่าที่ผมเปิดเนี่ย มันขายไม่ได้นะฮะ แต่ยังไงเราก็จะเก็บมันไว้นะครับ เพราะว่ามันมันโหดนะฮะ คนเล่นเยอะครับผม มีบูกาโยซาก้าด้วยครับโอ้ย Jumbo Gold Pack ยี่สิบหก แพ็คนะฮะ แล้วก็มีสาม rare นะฮะ จะได้ Walk Out หรือ Team of the Week หรือเปล่า โอ้โห ดูทรงแล้วไม่น่าได้ครับ ไฟอย่างนี้ไม่ได้รู้ โอ้โห ไม่มีแม้กระทั่งเราได้แบรนดอนวิลเลียมมาฮะ ยี่สิบหก ใบครับ เมื่อกี้ไม่ได้ควยอะไรเลยนะฮะ มา ต่อมาเป็น Rare Player Pack นะครับผม สิบสอง ไอเทม สิบสอง ไอเทมนะฮะ สิบสอง Rare นะครับผม ดูกันว่าเราจะได้อะไรเจ๋งๆกันบ้าง ไม่อยากจะแบบสูตรรอเฮเหมือนเดิมครับ ไม่น่าจะได้แดกเฮ้ยแสงสีฟ้าเป็น โอ้โห my god ตัวหัวคุยอีกแล้ว โอ้โห กูนึกว่าตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมึงเข้าใจปะ โอ้โห คือมันขายไม่ได้ด้วยครับท่านผู้ชม แล้วตัวกูไอ้สัสมา ต่อมาเหลือแต่ Two Rare Gold Pack แล้วมันอ๋อยังยังมีแพ็คอื่นอีกนะฮะ เดี๋ยวเราเปิด Two Rare Gold Pack กันก่อน ก็คือไอ้แพ็คที่เราไปแลกนะฮะ Go Upgrade นั่นนะ เอส บี ซี อ่ะ เฮ้ย เราไม่เคยได้ตัวที่มันแบบ walk out เทพๆหรอกกูเนี่ย อี เอ โอ้โห ดูครับ โอ้โหเวสลีย์อีกแล้ว เมื่อกี้กูก็เพิ่ง quick sell มึงไปไอ้สัตว์ มาต่อกันเลยครับ Two Rare โอ้โหทำไมมันจะขนาดนั้น มา ขอมีแบบแท่น เออ สเปน อาร์ บี โอ้โห โอ้โหเมโลไอ้เหี้ยอย่างน้อยก็เอา ขายไม่ได้กูไปทำ เอฟ บี ซี ก็ได้นะครับผม โอ้ย ฮูโกเมโลโอ้โห แล้วก็เซอร์จิโอโรเมโลครับผม เราได้ inform จริงๆนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ inform ที่กูต้องการไอ้เหี้ย มึงเอาป๊อกบามาให้กูดิ ป๊อกบาก็ได้ ซาฮา อย่างขี้เหร่กูขอซาฮาแหละสัตว์มึงฟิกซาฮา กูได้ละ นะโมพุทธายะ โอ้ โอ้โห โอ้โห ใครเนี่ย มาลอสเอ้ยโอ้ย my god โอ้ กิลฟี่ซิกูซันครับ วิ่ง ห้าสิบห้า ครับผม สามแพ็คสุดท้าย เปิดประตูออกมา ขอแท่น ไม่มีแท่นอีกแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ย ไป ไปไกลๆตีนไป ไปไกลๆไปผู้มึงเนี่ย โอ้โห เป่าต่อเลยครับ แต่ละตัว เอ้ย แพ็คสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราเปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน เจ็ดสิบห้า นะครับผม เรตติ้ง เจ็ดสิบห้า บวกนะครับ คือไม่มีทางต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า แน่นอน ใครก็ได้ ที่มันแบบ walk out อ่ะ ขอ walk out ได้ปะล่ะ เออ เออ โอ้โห ไอ้เหี้ย วางฮีชานนะครับเมื่อกี้ นะ แพ็คสุดท้ายนะครับผม น่าจะไม่มีลุ้นอะไรแล้ว แต่ผมหวังว่าทุกคนเนี่ยต้องมีหวังนะครับผม คือแพ็คสุดท้าย ไม่ก็ walk out แท่น สักอย่างหนึ่งไม่มี เบลลาดี้ จบกันครับ ดูแต่ละตัวฮะ ตะติ้งโหน่งชิบหายนะฮะ โอเคครับ ท่านผู้ชมก็ขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก่อนจะจากผมก็อยากจะโชว์ทีมผมนะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกคนดูนะฮะ ว่า เอ่อ มันเทพแค่ไหนนะครับ โอเคครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้ามันมี Weekly Reward มาอีกเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดให้ดูอีกนะครับท่านผู้ชม โอเคนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ แห้วแดกนะ